สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของ หวยลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ 8 มิถุนายน 65 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 8 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 6 กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของวันที่ 6 นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ เด่น2ตัวนะครับผมให้เด่นไปที่5และก็6นะครับแล้วก็ฟันไปที่6นะครับผลนะครับ16081นะครับก็เข้ามาที่รูด6หลัก10บนนะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ60นะครับ ก็รับกันไป2เด้งนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่8หลัก10ล่างนะครับแล้วก็1หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับที่ผมเน้นย้ำกับเพื่อนๆนะครับว่าให้เน้น ของสูตรปกตินะครับ ก็ถือว่ารับกันไป2เด้งนะครับ เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่9และก็4นะครับฟันไปที่9นะครับผลนะครับ16081นะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวของสูตรใหม่นะครับของลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสูตรใหม่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับให้เน้น ในส่วนของสูตรปกตินะครับยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของ วันที่ 8 กันนะครับขอให้แนวทางเดินต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เราเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับ เด่น2ตัวของเราสูตรปกตินะครับ ผมคำนวณได้ที่1และก็2นะครับ ผมฟันไปให้ที่2นะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ ชุดคู่1นะครับ ก็จะได้ที่10แล้วก็11 17 18และก็19นะครับ ชุดคู่2นะครับก็จะได้ที่20 21 27 28และก็29นะครับ ชุด3ตัวนะครับ คำนวณที่2 2 9 3 2 8และก็6 2 9นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณได้ที่5 1และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ 28 นะครับ และก็ 29 นะครับ และก็คู่ 1 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ 18 และก็ 19 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ 629 นะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 1 และก็ 2 นะครับ มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 1 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ว่าตัวชน หรือตัวฟันนะครับจะมาหรือว่าจะมาทั้ง 1 และก็ 2 นะครับ แต่ในส่วนของแนวทางของวันที่ 6 นะครับ ตัวชนไม่มานะครับ มาตัวฟันแทนนะครับ ก็สำหรับ เด่น 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวแอดชอบไปที่ 2 นะครับ และก็ชอบไปที่ 28 นะครับ และก็ 29 นะครับ ส่วนตัวชอบไปที่ 2 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไปที่ 1 นะครับ ก็ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับ ก็ย้ำเสมอว่าเด่น 2 ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง 1 และก็ 2 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ตามตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับ 629 นะครับ ส่วนตัวของแอดนะครับ ชอบไปที่ 629 แล้วก็ 28 นะครับ 29 แล้วก็รูด 2 นะครับ ต่อกันที่เด่น 2 ตัวนะครับ เด่น 2 ตัวของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมคำนวณได้ที่ 8 และก็ 6 นะครับ ผมฟันไปที่ 8 นะครับสำหรับเด่น 2 ตัวลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็ขอให้แนวทางกลับมาเดินต่อนะครับ ในส่วนของแนวทางของวันที่ 6 ถือว่าพลาดไปนะครับ ชุดคู่ 3 ตัวนะครับ เช่นเดิมเดี๋ยวแอดจับให้เช่นเดิมนะครับนำเด่น 2 ตัวทั้ง 2 สูตรนะครับ มาจับวินกันนะครับ ทั้งคู่ 3 ตัวแล้วก็คู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะได้ที่ 1 2 8 และก็ 1 2 6 1 8 6 และก็ 2 8 6 นะครับ ก็จะได้ที่ 4 ชุดเช่นเดิมนะครับ คู่ 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับนำ2สูตรมาจับวินกันเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ที่ 1 8 1 6 2 8 และก็ 2 6 นะครับ สำหรับชุดตัวเน้นนะครับ ในส่วนของตัวเด่นจับคู่วินนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 1 2 8 2 6 และก็ 28 นะครับ ก็ให้เน้นไว้ให้ 3 ชุดเช่นเดิมนะครับ ชุด 3 ตัว 1 ชุด และก็ชุด 2 ตัวอีก 2 ชุดเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวของแอดนะครับ ในส่วนของแนวทางวันนี้นะครับ ก็คือชอบที่ ตัวฟันทั้ง 2 สูตรนะครับ 2 และก็ 8 นะครับ แล้วก็จับคู่กันไปเลยนะครับ คือคู่ 28 นะครับ ที่แอดชอบนะครับ แล้วก็ 26 นะครับ ส่วนตัว แล้วที่สำคัญนะครับในส่วนของตัววินนะครับ2กับ28นะครับมาชนกับคู่เจาะที่ผมให้เน้นไว้นะครับก็คือ28นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาตามรอลุ้นผลกันในวันนี้นะครับว่า ชุดที่ผมฟันให้จะมาหรือเปล่านะครับหรือจะมาชุดหลอกนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆ ก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางนะครับจะ เดินต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับถึงแม้ว่าเด่น ในส่วนของ สูตรใหม่นะครับจะหลุดไปนะครับก็ขอให้กลับมาเดินต่อนะครับ แล้วก็ขอให้กลับ มาเดินคู่กันเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในส่วนของวันแนวทางของวันที่8นะครับก็ ผมก็สรุป มาให้เพื่อนๆนะครับครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจและชอบนะครับก็นำไปใช้นะครับยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสติด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับทั้งเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทาง ของทางช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจ ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ และตอนนี้นะครับแอดได้เปิดกลุ่มแนวทางนะครับหวยหุ้นนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มแนวทางหวยหุ้นนะครับก็ เดี๋ยวแอดจะนำลิงก์มาแปะไว้ในใต้คลิปนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มก็ คลิกลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแอด เป็นคนชอบวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับ อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงเพื่อนๆท่านใดสนใจก็คลิก ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มแนวทางได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกเฮงๆรวยๆปังๆกับแนวทางของลาวพัฒนาในวันที่8กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ